ขอความสุขความเจริญ ก็จงบังเกิดมีแต่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่ใจบุญใจกุศลทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ก็ได้พูดได้คุย กับว่าที่พระมหาเฉลิมพล แล้วก็ได้คุยกันหลายรอบนะโยมเนาะเพื่อความมั่นใจ ท่านก็ได้เตรียมตัวพร้อมแล้วนะโยมนะก็บอกอ้าวมาหาอาจารย์ขึ้นไปเกริ่นๆสักหน่อยเนาะเดี๋ยวญาติโยมจะแตกตื่นกันว่าเขามีอะไรกันนะ ก็ได้นิมนต์ท่านให้ มาร้องแหล่แกะบายศรีร้องแหล่แกะบายศรี เพื่อจะได้เปลี่ยนบรรยากาศขึ้นปีใหม่เถลิงศกแล้วนะโยมนะ เมื่อวานนี้เป็นวันเถลิงศกขึ้นปีใหม่นะ ย้ายจากราศีมีนขึ้นสู่ราศีเมษนะ ก็เปลี่ยนจุลศักราชใหม่ อาตมานี่ตอนที่เป็นเณรตอนเป็นเณรสมณเณรอยู่ก็เคยร้องแหล่นะ เคยฝึกร้องแหล่แกะบายศรีร้องแกะบายศรีก็เคยร้อง แต่ที่ พระอาจารย์รู้จักกันเนี่ยท่านบอกว่าเป็นเณรได้ร้องแกะสีกษัตริย์เดินดงก็ดีนะเสียงได้ว่างั้น ก็เลยลองร้องดูก็พอได้โยม พอร้องพอได้แต่ที่นี้ไปมีปัญหาตรงที่ว่าหลวงพ่อท่านไม่ค่อยสนับสนุนโยมหลวงพ่อพระครูบวรชินรัตน์โยม องค์เจ้าวาดองค์เก่าองค์ก่อนนะโยมท่านไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องให้พระร้องแหล่ร้องเพลงร้องอะไรอย่างนี้ แต่ที่จริงมันเป็นการ ร้องแบบโคสับวมานิกาซึ่งว่าที่มหาเฉลิมพลเดี๋ยวก็จะได้นิมนต์ให้ท่านขึ้นมาพูดท่านก็บอกให้อาตมาเกริ่นๆให้สักหน่อย จะได้ไม่เกล้ออยู่คนเดียวนี่ก็รอญาติโยมสักนิดหนึ่งเนาะญาติโยมก็กำลังมา ซึ่งอาตมาก็เคยร้องแกะบายศรี อันที่จริงก็เคยร้องเคยสนใจหลายๆแหล่ แหล่สังขารแหล่ บายศรีแหล่อะไรเนี่ยก็เคยร้องคอยฝึกอยู่นะ แต่พอหลวงพ่อท่านให้เรียนเลยไม่ได้ฝึกเลยโยมก็ทิ้งไปเลย ทิ้งไปแล้วก็มาหันเรื่องเรียน เรียนบาลีเรียนนักธรรมเรียนบาลี เพื่อที่จะให้มีความรู้ก่อนเนี่ยอย่างหลวงพี่ว่าที่มหาเฉลิมพลท่านบอก โอ้ท่านก็ร้องได้หลายแหล่แต่ท่านก็ยังไม่อยากแสดง นี่เราก็เลยขอร้องท่านสักนิดว่าถ้าขึ้นเถลิงศกปีใหม่แล้วอยากให้ท่านร้องโชว์ให้ญาติโยมฟังหน่อย แล้วถ้าเกิดโอกาสต่อไปไม่แน่อาจจะต้องนะ มีการจัดให้เป็นรูปเป็นร่าง ให้ท่านเทศสักหน่อยนึงในวันสำคัญหรือว่าวันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการเทศแหล่นโยมก็ต้องอาศัยใจรัก ต้องอาศัยใจรักต้องอาศัยเสียงดี ต้องอาศัยการฝึกมีน้ำเสียงที่ฟังแล้วมัน โยมติดอกติดใจ มันก็จะทำให้มีผลดีนะโยมเนาะ อาตมาก็เคยลองอยู่เหมือนกัน แก เป็นนาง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 สี กระสะอ๋อยังไม่ทันแหล่เท่าไรโยมเอาซองมาถวายแล้วโยมสม อ๋อ อนุโมทนาบุญโยมอิทธิพลเอมจันทร์นะเอมอะไรนะโยม เอมจันทร์เนาะ ยังไม่ทันร้องถึงเนื้อเลยโยมซองมาแล้วอ่ะ ถ้าเกิด <laughs> ร้องนี่จะขนาดไหนนะโยมแต่แล้วแต่ละท่านแต่ละคนชอบนะโยมนะอย่าไปว่ากันโยมการแสดงธรรมแบบโคสปมาณิกามันเป็นอุบายโยม เป็นอุบายสำหรับคนที่ชอบนะ คนไหนที่ไม่ชอบก็เอาฟังไปทำธรรมดาเนาะเอาตอนนี้ว่าที่มหาเฉลิมพลท่านพร้อมแล้วก็ขอกราบนิมนต์นะครับเพราะตอนนี้ 7:10 น.แล้ว กว่าท่านจะร้องเสร็จอะไรเสร็จก็พอดีละครังดังเนาะอันนี้โยมที่มาก่อนก็จะได้ฟังท่านเพราะฉะนั้นตอนนี้ว่าที่มหาเฉลิมพลมาแล้วญาติโยมท่านใดจะติดกันเทศส่วนตัวโยมก็เตรียมไว้โยม อาตมายังไม่ทันร้องเลยซองมาก่อนแล้วนะโยมเนี่ยโยมพ่ออิทธิพลโยมซึ่งใส่บาตรอาตมาตอนเช้าๆอยู่หลังศาลากลางประจำเลยวันนี้ตามมาทำบุญถึงที่วัด ถวายซองแล้วเอาตอนนี้ก็มอบหน้าที่ให้ ว่าที่พระมหาเฉลิมพลได้แสดงโคสัปปมาณิกาตามสมควรแก่เวลาเนาะขอกราบนิมนต์ครับ
ก็ขอเจริญพรโยม นะ วันนี้ได้มีโอกาสนะเขาเรียกว่ามาแสดง นะ แสดงธรรม ธรรมในที่นี้มีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งที่ยกหัวข้อธรรมเขาเรียกว่า ธรรมปมาณิกา โยมอาจจะเคยได้ยิน นะ สมัยก่อนที่อาตมาภาพนะได้เข้าไปเรียนมจรนะโยม ท่านเจ้าคุณสุธีนะโยมท่านเป็นคนสอนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะเขาเรียกว่าธรรมะ นะนิเทศนะถ้าจำไม่ผิด นะในสายปริญญาตรีเขาจะเรียกว่าธรรมะนิเทศโยม นะท่านเจ้าคุณสุธีเนี่ยเจ้าคณะจังหวัดเรานะโยม เป็นอาจารย์สอน นะออกไป present หน้าห้องนะโยม นะจะมีการสมมุตินาม นะเกี่ยวกับเรื่องพระเทศโยมอาจจะเคย ไปเที่ยวแถวๆนอกๆโยม ในวันตรุษวันสงกรานต์เนี่ยท่านจะมีการเขาเรียกว่าเทศสามธรรมาส นะมีพระมหานาคสี่รูป นะ มีการปุจฉาวิสัชนาหัวข้อธรรม นะสมมุตินามสมมุติตนใครเป็นพระอริยกัสสปใครเป็นพระ อุบาลีใครเป็นพระอานนท์ถามตอบหัวข้อธรรมต่างๆซึ่งยุคสมัยนั้นเนี่ยโยม ที่อาตมาภาพจำได้ในจังหวัด Phidlok เนี่ยโยม ครูบาอาจารย์ในสายนักเทศน์เกี่ยวกับเรื่องโคสัปปมาณิกา นะก็จะมีพระอาจารย์บัวโรย นะรุ่นเก่าบรมครูเลยโยม นะพระนักเทศน์อาจารย์เหลือม นะอาจารย์บุญเหลือ นะ โยมอาจจะเคยได้ยินมั้งโยม ซึ่งเป็นอาจารย์เขาเรียกว่าครู นะของสามเณรสมบูรณ์ นะหลวงพ่อเหลือเนี่ยโยม นะที่เรารู้จักในนามก็ดีคือ นายกท่านนั้นเป็นนายกเพลงลูกทุ่งไทยคือทศพลหิมพานต์นะ ทั้งต้องเท้าความนิดนึง นะจังหวัด Phidlok นะต้นแบบจริงๆนะโยมในสายนักเทศน์ไม่รู้ปัจจุบันนี้ได้มีการหรือเปล่า นะจะมีการอบรมเรื่องเกี่ยวเรื่องพระเทศน์ พระเทศน์หนึ่งคือพระเทศน์ที่ไปออกลีลา นะจนเกินงาม นะที่เป็นข่าวโยม นะโยมอาจจะเคยได้ยินในลงใน YouTube นะโยม นะขออนุญาตนะโยมนะ ท่านได้หัวข้อธรรม สอดแทรกหัวข้อธรรมต่างๆแต่เราทั้งหลายไม่รู้หรอกโยมนะ คำว่านะโมในที่นี้ แปลว่าการนอบน้อม นะแปลว่าการนอบน้อมแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโยม นะเราต้องนอบน้อมโยม นะ นี่คือหัวข้อธรรมที่ครูบาอาจารย์เนี่ยโยมพระท่านได้ออกมา สอดแทรกคติธรรม นะลงไปในแหล่ บางคนเนี่ยโยมฟังธรรมะอยู่ดีๆฟังธรรมะ นะ ถามหัวข้อธรรมต่างๆนะโยมนั่งหลับตาตกลงไปอยู่บนตัก เนี่ยธรรมะล้วนธรรมะล้วนเกิน โยมก็เบื่อ นะจึงสอดแทรกธรรมะเพื่อความเขาเรียกว่าบันเทิง นะบางคนบอกบันเทิงแต่ทำอย่างไรฟังเพื่อความบันเทิงแต่ให้เกิดแง่คิดโยม นะ แต่ให้เกิดแง่คิด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโยมในการเทศเนี่ยโยมเทศมีอยู่สองอย่าง ที่อาตมาภาพเนี่ยยกขึ้นมาเป็นขั้นต้นเขาเรียกว่าธรรมปมาณิกา นะมีการปุจฉาคือถามตอบวิสัชนา นะดังบาลีก็ว่านะ อันว่าอันถามว่าเนี่ยโยม นะยกตัวอย่างง่ายๆนะอันว่าถามว่าอันว่าพระเถระนี้ นะห้ามแล้วซึ่งหญิงนั้นเพราะเหตุอะไร เนี่ยจะมีอันว่าอันแก้ว่าอีก เนี่ยการถามแล้วก็ตอบ นะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเกี่ยวกับเรื่องโคสัพกัน นะ โคสัพปมาณิกาเพราะว่าอาตมาภาพก็เป็นพระหัดใหม่เหมือนกันโยม นะไม่ค่อยจะเชี่ยวชาญเรื่องเท่านี้เท่าไหร่ แต่ตามกันนั้นก็เคยไปมาโยม นะ เคยติดตามอาจารย์ท่านไปเทศมานะเทศวันละ5 งานวันละ5 งานโยม นะ ตีรถเข้าสุโขทัยสุโขทัยไปพิจิตรพิจิตรอยุธยา อยุธยามาพานกระต่าย นะจบที่ไหนโยมจบที่ Phidlok ไม่ผลปรากฏว่าทำไมอ่ะบางคนถามว่าทำไมอ่ะ ต้องกลับมาย้ายมาอยู่ที่นี่เรียนดีกว่าโยม นะหาความรู้ศึกษาหาความรู้บ้าง นะพอมัวแต่ไปเทศเดี๋ยวตายก่อน นะฝนตกมาถนนลื่นโยมเอ้ย ดอกยางไม่ดีด้วยโยม นะรถไปพลิกคว่ำแถวสุโขทัยเนี่ยดีนะไม่เป็นอะไรโยม นะเพราะฉะนั้นเทศวันละ5 งาน5 งานโยม อย่างวันนึงไม่ได้เลยนะโยมนะ3 งาน นะไม่ได้เลยนะ3 งาน 3 งานโยม นะชีวิตของพระนักเทศต้องใช้อยู่อะไร ชีวิตกับรถ นะ แล้วเอาถ้าบางคนบอกไปทานข้าวที่ไหนโยมโอ้โหโยม ทานข้าวแค่นี้โยม มันทานไม่ได้ นะเอายกตัวอย่างง่ายๆนะทำไมพระทานไม่ได้ ขึ้นนะโมเนี่ยโยม ยาวยาวโยม นะต้องใช้พลังเสียงอย่างมาก นะ อันนี้จะขอแกะเป็นบายสีให้โยมฟังสักหน่อยนะ ไม่รู้ว่าใครทำมาโยมขอชมสักหน่อยก็แล้วกันนะโยมเนาะ เนี่ยขอไหว้ครูสักหน่อยก่อนนะโยมนะ สาธุเด้อครูบาอาจารย์ แน่ นะ ครูพ่ออีมวยแม่อีมอดสาธุ เอาแกะ นาอูเป็นเอาเป็นเป็นเป็น โอบายสี ขึ้นชานต้น ดูเริดสารนเป็นหนัก เป็นนาก็ฉันจึงคอนจะแค่ จึงแก่ จึงทำบวงไง บวงความในดูงามตา จึงแกะมาเป็นร่างพระอย่างกับหุ่นช่างแดสมบูรณ์ขายรถจนา อายุรุ่นราว อายุ รุ่นราวเพิ่งย่างเข้า16ผมดำคิ้วดกกระแรดูงามสง่า ช่างหยด ช่างย้อยกระแลเดินพลอยมุกดาเมื่อแลพระสังออกมา ได้พบ กับนางช่างทำเอียงอาย เอ้ยชายห่างเน็ตทำที่บอกเหตุรักกับ พระสังรูปนอกเป็นงอกช่างไงขังหมอก เสียจังใครนอใครช่างเอามาประดับ ประดา เอาชั้นที่สอง ล้วนแต่ของวิเศษกปัด ก็ไปประดับกันด้วยเพชรอันมีค่ากระแรดูพลอยรูปวาวชักมันคอเขา ในตา จึงแก่เป็นมาก็เมื่อพารถ ขึ้นทรงแรดูรูปร่าง สาธุโยมโยมมาติดกันเทศโยม นะเขาเรียกว่าได้ผลแอปเปิลเขาละโยม นะ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยปวดแข้งปวดขาปวดตัวไหนสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดขอให้กลายเป็นดีนะโยมแม่นะคนที่ไม่ลุกมาก็ขอให้เป็นอย่างนั้น เนี่ยอันนี้เป็นลีลาโยม โยมอย่าไปนึกว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะโยมนะคนเรานะโยม ต้องมีการออกลีลาการเคลื่อนไหวร่างกายบ้าง ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษบอก accent เหรอ ใช่ไหม accent ในการพูดใช่ไหม exercise ใช่มันมีการ act ด้วยโยม นะแล้วมีการตัวนี้เขาเรียกว่าการ acting นะโยม นะ มีอยู่สาม act ไม่ใช่เหรอใช่ไหม ชั้น ที่สาม ว่าฉันที่สามก็ฉันจึงขอนจะแค่ จังแกงจึงทำมาอีกแล้วร้อยนึง แน่ อุ้ยสาธุมาเล็กมาใหญ่มาใหญ่มาโตเนื้อโยมนะ มาเท่าไรขอให้กลับไปเป็นหมื่นหมื่นล้านนะโยมนะร่ำรวยร่ำรวยโยม นะ นี่ก็เรียกว่าโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลในการทำบุญค่าน้ำค่าไฟของวัดนะโยมนะ วันฉันจะขอนจะแค่นะจึงแกงเอาแกงแกะก็นึกขึ้นได้ ว่าเป็นเป็นเป็น นะว่าเป็นเป็นเป็นเอาเป็น เป็นแนม สูง ริเย็นนะเมื่อยามค่ำพระรถ ก็จำจากเนงลี ดู เจ้าร่อน กำลังนอนรำโอ งามซับ แม่มา ระสี วันชื่นใจ ชื่นใจ พี่ก็นับตั้งแต่นี้ จึงตอมตรมว่าชั้นที่สี่ ว่าชั้นที่สี่ก็นึก ขึ้นได้ จึงขออ่อนจะแข็งจึงแก่งเอาแก่งเป็นพระคุณพ่อ พระคุณแม่ นะคุณโยมจ้า นะเป็นแกะเขาเรียกว่าแกะอะไรก็ได้ นะใส่เข้ามานะเป็นพระคุณพ่อพระคุณแม่ นะ ขอเตือนใจนิด สะกิด ใจหน่อย ฟังแล้วอยากน้อย ดวงใจ เลยนะ ขอยกส่วนบุญ แทนคุณ ปิดอนมารดา คุณโยมฉันจา โปรดจงจดจำว่าด้วยคำพระ ท่านตันเทศนา ว่าคุณมารดา มีค่าสูงรำภูเขา เรากา ท่านวางยังต่ำในจะมา เทียมธรรม ไม่เคยทัดเทียมใจยกภูเขา ทั้งใหญ่ และกว้างก็เอามาขึ้นตาช่าง ประชด ประชันกันท่านยังว่าไม่ถึง ได้ครึ่งคุณท่านองค์พระโพธิญาณทรงตรัสบรรยายจะเล่าเบื้องหลัง ให้ฟังตลอดก็นับตั้งแต่พอคลอดออกมาเป็นกายกว่าจะ20 ปี จนถึงที่หมาย ที่เรา นั้นได้ ว่าเติบโตมาก็ตั้งแต่เป็นทารก พระตก ถึงฟากย้อนความลำบากให้กับมารดาก็แม่ต้องเอ็นกายอัง ว่าย่างกาย อย่างน้อยหนึ่งนานต้อง10 กว่าวัน ว่าชั้นที่ห้า จะก่อนจะแค่ จะแก่งเอาแก่งเป็นพร ทั้งสี่ ประการอายุวันโน สุขโข ยืนนานให้สมดังคำที่ฉันกล่าวว่าเป็นพรก็อายุวันโน สุขโข พลัง ให้โยมสมดัง ดังอนุสรณ์ผิวพรรณผ่องผุดประดุจจันทรอายุถาวรอวัฒนา ครึ่งครึ่ง แลง เอาซะพอครึ่งครึ่งซะก่อน นะ เดี๋ยวเสียงหมดซะก่อนโยมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโยม เนี่ยยกมาเป็น เขาเรียกว่า นะการเทศ นะจะมีการแกะบายศรี เนี่ยแต่ว่าแกะบายศรีไปเมื่อกี้นี่โยมไม่ได้ตรงตำรา นะ ไม่ได้ตรงนะโยมนะ ไม่ได้ตรงตำราแต่ว่านะมันมีแหล่ต่างๆที่เขามาเปรียบเทียบได้ นะ เขาเรียกว่าแหล่เทียบ เคียงเนื้อ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโยม ถามว่าบางคนเอ้า นะเสียงขนาดนี้โยมยังโยมอันนี้ยังแค่ได้แค่ครึ่งเดียวนะโยมนะ บอกโยมตรงๆว่าได้แค่ครึ่งเดียว เพราะว่าดูเกรงใจอาจารย์มหาจักรท่าน นะ ทำไมอ่ะ บางคนบอกว่าทำไมอ่ะเอาเสียงได้แค่ครึ่งเดียวโยม นะเอาสักครึ่งก่อน นะยังไม่เต็มที่เสียงกลัวอย่างเดียวคือกลัวตู้จะขาดโยม พ่อตมาไปเคยไปเทศเนี่ยโยมแถวบึงนารางเนี่ยคอนเนี่ยดอกคอนขาดไป4 ตัวโยม เนี่ย เนี่ยจะใช้เสียงหนักเนี่ยคอนขาดไปสี่ตัว นะแต่ไม่รู้ว่าดอกโต้ขาดไปดอกนึงเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะโยมนะ เนี่ยกลัวจะหมดตังค์อาจารย์มหาจัดซ่อม เนี่ย รู้สึกเครื่องขยายก็ไม่ค่อยดีด้วยโยมเนี่ยพอใช้เสียงแค่ครึ่งเดียวเนี่ย ยังไม่เต็มร้อยนะ เนี่ยบอกกับโยมต้องซะก่อน เอาต้องออกตัวก่อนโยมไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ ในการใช้เสียงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโยมในการเทศก็ดี นะ ในการ คุยเกี่ยวกับเรื่องปกิณกะธรรมเล็กๆน้อยๆก็ดีโยม เนี่ย นี่คือการเทศ นะเราฟังธรรมะบ่อยๆโยมเป็นไงกันบ้างเราต้องถามโยมก่อน ธรรมะบ่อยๆดีไหม นะ มันต้องสอดแทรกเข้าไปบ้างโยม นะพระท่านบางองค์บางรูปเนี่ยท่านจะมีจิตวิทยาอย่างหนึ่ง นะ โยมฟังให้ดีก็แล้วกัน นะ บางคนเนี่ยโยมนะนั่งฟังเทศน์เนี่ยโยม บางคนเนี่ยนั่งฟังเนี่ยพระตลกตลกเนี่ยโยมหัวเราะกันฮ่าฮ่าเนี่ยโยม เคยได้ยินไหมเคยเห็นไหม แต่ โยมต้องคิดตามด้วยนะ ท่านสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องอะไรธรรมะ อ้าวระฆังดังซะแล้วโยม <laughs> แม่ระฆังดังซะแล้ว นะโยมอย่าเพิ่งไปใส่แรปนะโยมนะ ฟังเป็นเขาเรียกว่าเป็น ธรรมะ ธรรมะมันมีหลายอย่างโยม นะเขาเรียกว่าธรรมะ ธรรมะปมาณิกา นะ โคสัพปมาณิกาเดี๋ยวทำขวัญนาคจะมีอีกอย่างนึงโยม นะนี่ทำขวัญนาคเนี่ย มันจะมีการเปิดบายศรี นะวันนี้อาจารย์ก็ได้ให้อาตมาภาพมาเปิดผ้า นะผ้าที่โยมเนี่ยอย่างผ้าเนี่ย นะสดสวย สะดุดตาสะดุดใจ นะใครเห็นก็สะอาดสะอ้าน นะเป็นแกะบายศรี นะไม่ใช่บายศรีสู่ขวัญนะโยมนะ แต่ละภาคละภาคจะไม่เหมือนกัน เนี่ยแถวแถวภาคอีสานก็จะมีการบายศรีสู่ขวัญ ถูกไหมโยมภาคอีสานภาคเหนือเหมือนกัน แต่ละที่แต่ละแห่งจะไม่เหมือนกันก็จะมีการร้องแกะบายศรี นะทำไมต้องแกะบายศรีเขาเรียกว่าแกะชมโยม นะบายศรีเขาห่อผ้าไว้โยม ผ้าใบตอง นะ ทั้งสัตว์ทั้ง รอบทิศเลยสี่ทิศ นะจะมีผ้าคลุมไว้ บายศรีแปลว่า ต้องถามโยมว่าโยมเข้าใจคำว่าบายศรีไหม นะบายสีแปลว่าอะไรโยม บายแปลว่าข้าวโยม สีคือทำให้สดสวย เห็นไหมเวลาที่เขาจะมีการใส่กลวยข้าวไว้ยอดบายศรีใส่ข้าวใส่เขาเรียกว่าอะไร ไข่ต้มเอาไว้ ทำไมต้องมีบายศรี ว่าทวยเทพเทวดาที่เราบอกกล่าวเนี่ย นะตามบ้านตามภูมิอากาศเทวดาต่างๆเขามาลงช่องบายศรีเขาไม่ได้กินอาหารอย่างเราด้วยโยม เพราะว่าบายศรีทำมาจากไหน ใบตองกล้วยตานี นะ บายแปลว่าข้าว นะ นั่นแหละ เอาละโยม นะ พูดไปหน่อยนึงโยม นะ ก็ ยังไงเดี๋ยวจะมอบเอนประเคนไมค์ให้อาจารย์มหาจักรดำเนินการต่อไป นะแต่ก่อนอื่นโยมนะนั่งฟังอย่าเพิ่งนั่งฟังกันเฉยๆก็แล้วกันนะโยมนะ ขยับร่างกายกันบ้างโยม นะ ร้อนมากเกินก็ไม่ดีหนาวจัดเกินก็ไม่ดีโยมขยับร่างกายกัน นะ อันนี้พูดเป็นนัยยะโยมก็คิดเอาเองเนอะ นะ <laughs> เดี๋ยวขอเยอะมอบเอนประเคนไมค์ให้อาจารย์มหาจักรซะก่อนโยม นะสุดท้ายก็ขอให้โยมจงมีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเถิด เอ วังก็มีด้วยประการราชนี
สาธุ นี่ขนาดแค่ครึ่งครึ่งนะเนี่ย ถ้าเต็มเต็มจะขนาดไหนนะโยมนะ
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สมเด็จ